สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผมวันนี้เราก็เข้ามาที่ ซอแขกกลานะครับผมวันนี้เราจะมา งานแต่งคนแบบคนเคยคุยประมาณนั้นนะครับผม
เคยคุยประมาณนั้นนะครับ
ผมไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงก่อนที่เราจะขึ้นไปนะเราจะไปเตรียมของก่อนนะครับผมเราจะเอาไปให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะครับผมไป โอเคตอนนี้คือเราจะมาแลกเหรียญก่อนนะครับผม สองร้อยนะครับผมเราจะแลกแบบเหรียญห้าบาทล้วนๆนะ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะเตรียมของกันนะครับผม อืมเดี๋ยวด้วยเหรอ นี่เห็นไหมถุงประมาณนี้นะเราจะเอาเหรียญนะครับมาใส่ในนี้นะครับผม ดูกันว่ามันจะยังไงนะเราจะไปเซอร์ไพรส์นะครับผมไปดูกันว่าท่าทางของเจ้าบ่าวเจ้าสาวมันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ทุกคนเราทำแบบนี้นะครับผมนี่เสร็จแล้วหนึ่งชุดนะครับผมมีแค่สองคนนะครับอันนี้คือเจ้าบ่าวนะครับผมอันนี้คือเจ้าสาวนะครับ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้คือของเตรียมก่อนนะครับผม ประมาณสักพักหนึ่งครับผมจะมัดมือนะเราจะขึ้นไปตอนที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมัดมือกันนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็แบบ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณสักพักหนึ่งครับผมรอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมัดมือกันนะครับผมรอให้มีเสียงดนตรีขึ้นมาก่อนนะครับผมเราจะขึ้นไปนะครับผมไปเซอร์ไพรส์นะครับผมนี่ อดีตคนเคยคุยประมาณนี้นะครับผมไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะตื่นเต้นขนาดไหนนะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วนะครับผมไปเราไปกินข้าวกันครับผม แล้วอย่าง ครับไปด้วย สองรอบ โอเคทุกคนก็จับประมาณนี้นะ ดูกันแบบ จะมากินข้าวตรงนี้นะทุกคนไป เดี๋ยวสักพักนึงนะประมาณช่วงช่วงบ่ายๆนะเราจะไป เอาของเนี่ยไปให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะครับผมไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ทุกคน ก็เมนูก็จะประมาณนี้นะมีอ่าเขาเรียกอะไรนะน้ำซุปหมู กระดูกอ่อนประมาณนี้นะ เมนูก็นี่หนึ่ง สองน่าจะมีสามเมนูนะ แล้วก็สี่ข้าวเบอร์ข้าวเบอร์ก็มีนะนี่ข้าวเบอร์จะอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคเรากินข้าวกันก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวสักพักหนึ่งนี่เราจะขึ้นไปบ้านเจ้าสาวกันนะไปมัดมือให้เจ้าสาวกันมันจะเป็นยังไงไปดูกัน มาทุกคนตอนนี้คือได้ยินเสียงอะไรครับผมได้ยินเสียงกลองแล้วนะตอนนี้คือเราจะเข้าไปแล้วนะเข้าไปดูกันว่าเขามัดมือหรือยังนะครับผมเสียงดนตรีแบบเนี้ยปกติเนี่ยเขาจะมัดมือแล้วนะไปเราไปกันถ้าเขามัดมือเราจะไปมัดมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะครับผมไป let's go ไป มาทุกคนเราจะขึ้นไปกัน มาทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงที่บ้านแล้วนะ เราจะเข้าไปดูกันว่ามันเป็นยังไง โอเคท่านผู้ชมผมมีของพิเศษนะฮะ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็แบบ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะดูเหมือนว่าโอ้โหแบบเขาตื่นเต้นหรือว่าเราตื่นเต้นไม่รู้นะเราจะกลับแล้วนะท่านผู้ชมวันหลังถ้าแบบท่านผู้ชมอยากจะให้เราทำคลิปอะไรก็เม้นมาใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับผม ท่านผู้ชมคือเมื่อกี้เราไปบ้านเจ้าสาวนะครับผมทีนี้เราจะไปบ้านเจ้าบ่าวกันนะครับผมมาขึ้นไปดูกันเลยฮะว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะ โอเคท่านผู้ชมคือแบบ เอ่อเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนี่อยู่บ้านเดียวกันนะครับผมแบบคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แบบโอ้โหแบบ สุดยอดสุดๆนะครับผมคิดแบบโอ้โหเข้าไปในบ้านนี่แบบคนแบบค่อนข้างจะแน่นนะครับผมแบบร้อนมากเลย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนอันนี้คือบ้านเจ้าบ่าวนะครับผม นี่บ้านเจ้าบ่าวนะครับผมมีสาวๆแบบเออเดินหน้าไปด้วยนะฮะ นี่ เราจะขึ้นไปดูนะ นี่ ว้าว นี่ นี่คือบ้านเจ้าบ่าวนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้คือ เมื่อกี้เจ้าบ่าวขึ้นไปบ้านเจ้าสาวนะครับผม กับคุมกับข้าวก็จะประมาณนี้นะ ก็ไม่ไม่ค่อยมีคนแล้วเพราะว่า อืมเจ้าบ่าวเมื่อกี้พาพวกขึ้นไปบ้านเจ้าสาวนะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ว้าว สุดยอดครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องจอพาดูด้วยนะครับผม วันนี้ เรามีธุระที่ต้องไปต่อนะครับผม เราต้องไปหาน้าครับผมไป